ช่วง Mobile Lab
กลับสู่แบไต๋เด็ก Daily Fineline เนี่ยวันนี้พวกเราสามหนุ่มนี่เราใส่ชุด
Daily Fireline
นี่
ขาวนะฮะ จริงๆ แล้วก็เป็นเสื้อโปโลเฉลิมพระเกียรตินั่นเอง แต่ทีนี้วันนี้สิ่งที่มาขาวเหมือนกัน
ครับ
โอ้โหโอโมมาเลยทีเดียว
มาขาวเหมือนกัน แต่นี่เห็นแล้วไม่ปงฮะเห็น
นี่
ฮะ
แล้วกิเลสมา
นั่นน่ะสิฮะ
เห็นแล้วจะวู่วามแทนนะครับ
ครับ นะฮะ
Samsung Galaxy Note จริง ๆ แล้วไซส์ สิบจุดหนึ่ง นี่ก็ออกมาโดยตลอดเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือ
ครับผม
สองพันสิบสี่ edition
สองพันสิบสี่ edition แต่ว่าตอนนี้ขายแล้วนะขายแล้วเหมือนทำแบบเหมือนเหมือนทำหนังสือพิมพ์ข้ามวันอ่ะ
ของปีหน้า อ่า
เออ
อ่า
ออกออกสำหรับพรุ่งนี้ออกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เคมทีเคมปีหน้าเลย
อ่
ก็ค
นะ
า
ล้ายๆเวอร์ชันเกมใช่ไหมฟีฟ่าหรือพวก SmackDown อะไรต่างๆเนี่ยเขา
ครับ อะไรประมาณนี้
ใช่
ก็จะบอกว่า สองพันสิบสี่ เนี่ยออกตั้งแต่ประมาณสักปลายปี
ถ้าผมว่าชื่อมันทำยากคุณหนุ่ยฉันบอกว่า
อ่า
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่งสอง
อ่า
เอ๊ะจะเรียกยังไงเวลาเขียนก็ยังงงๆอีกก็เลยบอ
เออ
อ่า
นาน
กว่า สองพันสิบสี่ Edition พอปีหน้าเป็น สองพันสิบห้า Edition หรืออะไรต่างๆนี้เพราะว่า
ว่ากันไป
สองพันสิบหนึ่ง ปีที่แล้วมาออกมาตัวแรก
ไม่ไม่ได้ขาวเฉพาะตัวมันฮะ
อืม
นี่ฮะ accessory มา
อุปกรณ์เสริมนี่
ใช่
ขาวหมดทุกตัวฮะ
นี่ฮะ
ขาวหมดเลย
นี่
อ่ะรีวิวกันเลยดีกว่าครับตัวนี้เป็น
อ่า
ไปดูกันเลยนะไปดูสเปคนิดนึงก่อนนะครับตัวนี้เป็น
ยังไงบ้าง
Note สิบจุดหนึ่ง นะครับนั่นก็คือแปลว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุณสามารถใช้ปากกา S Pen ได้นะครับ
เขียนได้
นั่น
สเปคตัวนี้ก็พูดง่ายๆว่าแทบจะเอามาจาก Galaxy Note สาม แทบจะทั้งหมดเลย
ฮะ
อ่า
นะไม่ว่าจะเป็นการรองรับ สามจี การรองรับ สองจี สา
อ่า
สี่
มจีก็ สี่สิบสอง เมกะบิต
แต่ สี่จี ไม่มีนะ แอลทีอีนะอืม
สี่จียังไม่มีไม่มีมีฮะแล้วก็จอเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะแน่นอนจอจะใหญ่กว่าเพราะเป็นแท็บเล็ตนะครับจอก็
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
นี่ ก็คือเป็นความละเอียดที่เอาไว้ชนกับ iPad Air นั่นแหละครับ
ถูกต้องครับแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ใช่จอ AMOLED นะฮะเป็นจอแอล
อ่า
ซี ดี ปกติ
ถูกต้อง
multi-touch สิบ จุดครับแล้วก็ลำโพงสเตอริโอมีลำโพงด้านสองข้างเลยบางเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเลยบางคนบอกทำไมแท็บเล็ตมันใหญ่กว่าทำไมมันบางกว่ามือถืออ่ะก็เพราะ
ฮะ
อืม
พื้นที่หน้าตัดมันกว้างไงฮะ
เออ
พื้นที่ตัดมันกว้างก็แผ่ไปได้ไม่เต็มที่เลย
อ๋อ
ก็แล้วก็เลยเกลี่ยเกลี่ยแบตเตอรี่ออกไปได้
แผ่ไปเต็มที่เลยแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็เกลี่ยไปนะฮะ Android สี่จุดสาม นะครับ Jelly Bean นะครับ ซี พี ยู นี่เหมือน Note สามครับเป็น Exynos ห้า นะ Octa ห้าสี่สองศูนย์ ก็คือ สี่แกนนะครับ High End กับ สี่แกนระดับปกติ
อ่านักกีฬากับเสมียนนั่นเอง
นะฮะ ครับผมนะฮะแล้วก็มีแรมถึงสามกิกในตัวมีสามสิบสองกิกนะครับนะครับแล้วก็ Wi-Fi A B G N A C นะครับผมนะ
นี่มี เอ ซีด้วย
แต่เข้าใจว่าตัวนี้ที่มาเนี่ยจะเป็น สิบหกกิก
นี่
นะครับ สิบหกกิกนะครับผม
อ่ะ
เก๋ไก๋เธอทีเดียว
ไปดูอีกสเปคนิดนึงนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องนะฮะเป็นกล้องแปดล้านแต่ถ้าเกิดใครซื้อโน้ตสามเนี่ยจะเป็นกล้องสิบสามล้าน
นี่
เออ
นะครับกล้องด้านหน้าสองล้านนะครับผมที่เหลือก็จะมีคล้ายๆกันนะครับต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที วี out ได้ด้วย
นี่
นี่
นะครับมี Dropbox ที่ไปใช้เพิ่มได้อีกห้าสิบกิกนะครับแบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ แปดพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์
โอ้โห
นั่น
พระเจ้าช่วยแบตเตอรี่เยอะขนาดนี้นะฮะ
แบตเยอะมาก
ก็อย่างว่าล่ะเพราะว่าถ้าเป็นโน้ตธรรมดาก็ปาไป สามพัน แล้วนะฮะ
อ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นแท็บเล็ตก็ต้องใหญ่กว่านั้นเพราะว่าจอมันใหญ่กว่าเยอะ
นี่อยากให้เทียบกับ iPad mini ซะหน่อยอ่านี่
นี่เป็นไงฮะ
iPad mini นี่ประมาณนี้นะ
เจ็ดจุดเก้า
นี่
นิ้วปะทะสิบจุดหนึ่งนิ้ว
นี่ เจ็ดจุดเก้านี้ อ่านี่ก็
นี่เป็นไง
ก็ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านี่แน่นอน แต่นี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไซส์ iPad Air ไหม
ตัวนี้ จริงๆแล้วใหญ่กว่า
iPad Air
iPad Air เนี่ยก็ยังอยู่ที่ไม่ถึง สิบ นิ้วนะ
อ่า
ใช่
นะยัง เก้า ประมาณ เก้าจุดเจ็ด นะครับผมอ่ะ
อ่า อันนี้มัน สิบจุดหนึ่ง ไง
ใช่ฮะ
อืม
มาดูนิดนึงนะฮะหน้าตาของเขาเนี่ยถ้าดูไปแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าตามาตรฐาน
ว่ากันไป
ยู ไอ สไตล์ TouchWiz นะ TouchWiz ของทางซัมซุงเลยนะครับ
นะ ก็คือตัวครอบ Android ลงไปอีกทีหนึ่ง
ครับผม โดยด้านถ้าดูโดย body โดยรอบๆนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องไมค์แล้วก็มีช่อง Micro ยู เอส บี ด้านข้างนี้ก็มีลำโพงนะครับ
ใช้ Micro ยู เอส บี นะฮะ อันนี้มาตรฐานโลก
ครับผม
ถ้าเป็น Galaxy Note สาม
ด้าน
นี่ไปใช้พอร์ตของตัวเอง อ่าซึ่งจะหาที่ชาร์จยากนิดหนึ่ง
ครับแล้วก็ด้าน ข้างนี้ก็มีลำโพงแล้วก็มีช่อง Micro เอส ดี แล้วก็มีช่องใส่ซิมเป็นซิมไมโครซิมส่วนด้าน
อ่ะ
อ่า
บนหัวอ่าคล้ายๆกันครับมีช่องอินฟราเรด
อ่
เออ
สำหรับสั่งทำงาน
า
สั่งทีวีได้
รีโมทสิ
ทีวีแอร์อะไรแบบเงี้ยนะฮะแต่แอร์ไม่มีหรอกเขาจะมีส่วนมากจะเป็น เอ วี มากกว่า
ใช่
อ่
นะฮะ
เอวีเหรอครับ
า
เอ วี Audio Video ครับ
อัด เอ
ครับผม
นะครับ
อก็คิดถึง Adult Video อยู่ได้
นะฮะ
ผมไม่ได้พูดนะ
ส่วนด้านนี้นะ <coughs> ดึงออกมานี่ปากกาเห็นอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
ครับ
พอดึงออกมานี่การทำงานคล้ายกับโน้ตสามเลย
อ่า
ก็จะมี
Air Command โผล่มา
Air Command โผล่มาไม่ว่าจะเป็นนี่ Action Memo นะฮะสมุดภาพ Scrapbook นะฮะเขียนบนหน้าจออันนี้ก็คือเหมือนกับที่ปกติ Capture หน้าจอแล้วเขียนเขียนเขียนแล้วก็ส่งให้คนอื่น
ใช่
ว่ากันไป
S Finder ก็คือสามารถสั่งด้วยการเขียนแล้วก็ค้นหาข้อมูล
นี่
แล้วก็ตัวนี้หน้าต่างปากกาก็คล้ายๆเป็นเรียกว่า Windows Command
เออ
อืม
เขียนหน้าต่างขึ้นมาแล้วก็สั่งให้หน้าต่างนั้นกลายเป็นเครื่องคิดเลขบ้างกลายเป็นพวกอีเมลกลายเป็นอะไรก็แล้วแต่
ก็คือเรียกพวกมินิแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆขึ้นมาให้
อืม
ใช่ครับผม
มันทำงานได้เร็วมากขึ้น
ฮะ
นะฮะก็นั้นการทำงานต่างๆจะคล้ายๆกับโน้ตสามแต่ว่าใหญ่ขึ้นนะครับอย่างทางฟังก์ชันด้านข้างนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
นี่อันนี้เป็น
ในการที่จะสั่งให้จอเนี่ยแบ่งออกไปสองส่วน
เอางั้น เลย
multi window นั่นเอง
พี่แต่ว่าจอเนี่ยมันจะเป็นตามแนวนอนมันก็จะแบ่งซ้ายขวา
อ่า
แปลว่าตัวนี้ใช้งานแนวตั้งไม่ได้
ได้เหมือนกันฮะได้เหมือนกัน
ได้นะแต่ว่าจะไม่แบ่งถ้าเกิดจะทำงานเป็นโหมดนะ
คือถ้าเราเรา ถ้าเราสั่งงานปกติเราเห็นว่า format ของมันคือมันเป็นแนวนอนไง
อ่
อ่า
ไม่เหมือน iPad ที่
า
format มันคือแนวตั้งโดยปกติอย่างเนี้ยโลโก้มันอยู่ตามแนวนอนนะฮะการสั่งงานจะทำอย่างนี้ก็ได้
ใช่เลย
ได้เหมือนกันนะฮะ
ปุ๊บก็เป็นบนล่างแทน
อ๋อ เปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้
คือคือถ้าแบบนี้เรานึกถึงสมาร์ทโฟนไงแต่ถ้าเกิดเราถือแท็บเนี่ยเขาจะตั้งใจให้เราถือเป็นแนวนอน
อืมอืม
อันนี้จะอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับทำงานบนโน้ตบุ๊ก
มากกว่า ใช่ครับเราสามารถสั่งงานดูว่าลากตัดรูปต่างๆข้ามไปข้ามมาได้ นะครับผมการใช้งานต่างๆก็คล้ายๆกับแท็บทั่วไปที่เขาเป็นนะ
เออ
อ่า
ครับเพียงแต่ว่าข้อดีคือ
โน้ตครับโน้ต ไม่ใช่แท็บครับ
แท็บฮะคล้ายๆแท็บ
อ๋อการแท็บการแท็บ
อ่
แต่มีโน้ตเข้ามา
อ่า
า
อ่าคล้ายแล้วมี
เออ
อ่าใจเย็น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 
โน้ตเข้ามา
รีบ
ไม่
นะครับ
รีบรีบ
ได้บอกว่าเป็นคนรีวิวนะใจเย็น
รีบนะฮะ
โอเค
นะครับอย่างเช่นนี้มีคำสั่งก็คือ
ใจเย็นนะ
S Note คือสามารถที่จะเขียนได้
อ่
คือมากกว่าแท็
อืม
า
บตรงที่ว่าแท็บต้องใช้นิ้วมือนะแต่ตัวนี้ก็มาเป็นมาเป็นโน้ตแน่นอนอย่างที่อาจารย์สุเดชพูดก็คือว่าเราสามารถเลือกในการเขียนนะครับแทนที่จะใช้การพิมพ์
อ่า อ่า
นะครับผมอ่ะเรื่องปุ๊บนี้เข้ามา
อ่าลองจิ้มสักอันหนึ่ง
ถัดไปแล้วก็เลือกอะไรเราจะเขียนแบบไหน
ความเจ๋งก็คือนี่แหละ
นี่คือมี format มากมายทั้งหมดบันทึกการประชุมเลยกำหนดการเอ่ยนะหรือว่าแบบสองคอลัมน์ คือมีหลากหลายมาก
อ่า คือความเจ๋งคือ
หรือจะแบบเก๋ๆ
Samsung เนี่ยไปพัฒนาแอปเองไงที่มันจะเกี่ยวข้องกับความสามารถปากกาไง
อ่า
อันนี้สุดยอดเลย
ก็เลยใส่ template ของพวกเอกสารเอาไว้ให้
นะฮะคือ
ถึงแม้ว่าคุณไปได้แท็บเล็ต Android อื่นที่มีปากกาคุณก็ไม่ได้แอปแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างในคอนเซปต์เดียวกันน่ะ
แล้วสิ่งที่เราเขียนเราทำไว้เนี่ยสามารถไป sync กับ Evernote หรือว่า Samsung ให้เขาได้บางคนใช้ Evernote
อ่า
ทุกอย่างโน้ตอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ในนั้นเนี่ยสามารถ sync ไปแล้วไปเปิดอยู่บน iPad ก็ได้
อ่า
เพราะมัน sync บนบน format ของ Evernote นั่นเองอย่างฮะนี่ฮะเราสามารถที่จะเขียนได้
นี่นี่นี่ โอ้โห นี่นี่ทำได้ค่อนข้างดีเลย
นะครับ การเขียนของตัวนี้คือผมต้องต้องชมเลยว่า <coughs> การเขียนเนี่ยมันข้อดีก็คือมันสามารถเขียนด้วยการเขียนต่อเนื่อง
ฮะ
อืม
ลายนิ้วมือเราเขียนต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุด
อันนี้เป็นกรณีการ์ดขอบคุณ คือเราสามารถที่จะเขียนการ์ดตาม
ครับ
template เขาแล้วเราก็สั่ง
อันนี้เราก็เขียนเลย
อาจจะไม่ต้องสั่งปริ้นนะ ก็คือส่งไปเลยอ่ะส่งเป็นอีเมลไปอะไรต่างๆ
ส่งเป็นเมลไปเลย
ใช่ไหมฮะ
สวัสดี
อ่าพี่จะขอบคุณคนนี้พี่ไก่เขี่ยขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ปีใหม่
ฮะ
ฮะอ๋ออ๋ออ๋อสวยสวยสวย
ฮะเอางั้นขอเวลาสักห้านาทีของบรรจงเลยไหมฮะ
อ่าบรรจงหน่อยบรรจงหน่อย
เออ
นะครับฮะ
นี่
คือเขียนเป็นลายมือก็ได้หรือเขียนเป็นลายมือแล้วแปลงเป็นตัวหนังสือ
ฮะ
อันนี้แน่นอนตามสไตล์ของตัว Note Series นั่นเอง
นี่
นะครับผมก็ทำได้หลากหลายนะซึ่งผมว่ามันมีประโยชน์มากมายนะครับ
อืม ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามจะทำตัวนี้สู้โตชิบ้าเนี่ยเขาทำออก
เออ
อ่าโตชิบ้า
มา ก็เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่า easy write เอาไว้สามารถเขียนได้แต่ว่าซอฟต์แวร์ในญี่ปุ่นทำก็มีความละเอียดอ่อนอีกมุมหนึ่งจะไม่เหมือนกับเกาหลีเกาหลีก็จะมองในด้านเทคโนโลยีความหวือหวาอะไร
อืม อ่ะ ใช่
ถูกต้องทำแบบว่ามีอรรถประโยชน์ให้มากมายให้ดูเรื่องดึงดูดใจเพราะสุดท้ายเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ฮาร์ดแวร์มันคล้ายๆกัน
ต่างๆนานาอืม อ่า อืม
แต่จะมาเหนือกันตรงนี้รู้ว่าสิ่งที่มันอยู่โดยเครื่องมันเองเนี่ยที่มี
อ่า
อ่า
เฉพาะตัวเนี่ยมันคืออะไรก็คือซอฟต์แวร์
อ่าอ่ามาดู accessory มันทำงานกับพวกนี้ยังไงบ้าง
อ่า accessory นี้ก็มีครับคุณหนุ่ยอย่างเช่นตัวนี้เป็นแท่นชาร์จและขณะ
อ่า
ฮะ
เดียวกันเนี่ยเป็นแท่นสำหรับในการที่จะตั้งไว้เพื่อเราทำงานที่เราใช้
อ๋อ
ใช่
งานกับคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
นี่
คือ
นี่นะ
กว้างมาเลยนี่มาดูภาพเลย
คือ Android เนี่ยมีความเป็นการใช้งานลักษณะของ พี ซี สูงมากนะฮะ หลายคนที่ใช้งาน Android ก็จะไปหาซื้อพวกตัวพอร์ตต่อเสียบ ยู เอส บี เพื่อที่สามารถเสียบเมาส์แล้วคีย์บอร์ดได้ หรือว่าคนที่ใช้
อ่า
Android ทำงานแบบอย่างจริงจังเนี่ยก็จะมีพวกคีย์บอร์ด ยู เอส บี ไว้ทำงาน
นี่
แต่พอมีคีย์บอร์ดกับเมาส์ เห็นบอกนี่มันจะมีเมาส์ตรงนี้ด้วยครับ
อ่าก็คือเหมือนเหมือนโน้ตบุ๊กอ่ะใช่ไหมฮะ
พอมี เหมือนโน้ตบุ๊กเลย
ใช่
นี่
เราสามารถใช้เมาส์สั่งการ
ครับ
Android ได้เหมือนกับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเลยนะฮะ
อ๋อเออไม่เคยเห็นนะว่ามันจะมี cursor อยู่บน Android ด้วย
อ่าใช่แล้ว
นี่
มันมีเลยใช่ไหม
มีเลยครับมีเลยสามารถใช้งานได้เลย
ตัวเมาส์เนี่ย ต้องกดเปิดอีกทีไหมหรือว่ากดปุ๊บมันมาเลย
อ๋อพอเปิดปุ๊บมันจะ sync ครั้งแรกครับ
มันจะ sync ครั้งแรก
นะฮะ
พอจับคู่กันได้ก็จะง่ายขึ้นแล้ว
เออจริงนะผู้ชมนี่
นี่เห็นไหม เมาไหม
ครั้งแรกและครั้งเดียวในโลกนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นฮะนี่ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
ก็คือผมเลื่อนเมาส์อยู่นะฮะก็คือมี cursor อยู่บน Android นะครับนี่นะฮะเฮ้ยแมงวัน
ใจเย็นใจเย็น
เหมือนเหมือนบี้แมงวันฮะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อ่าประมาณนี้
ไม่ใช่เล่า
อ่านี่ผมก็สร้างเอกสารปุ๊บนะฮะจิ้มขึ้นมาแล้วเอกสารแบบไหนดี
ผมคลิกเลยนี่ผมคลิกเปิดแล้วเรียบร้อย
เอาแบบอ่าเดี๋ยวเรียบร้อยอ่านะฮะเรียบร้อยเราสมมติเราเราจะ
นี่ เลื่อนเลย
เราจะเขียน
เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อ่า คือนี้มันเขียนไว้เรียบร้อยแล้วคือจะเขียนแล้วก็พิมพ์เข้าไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ฮะ
คือไอ้ไอ้การเขียนก็มีความสามารถอย่างอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าคนที่ทำเอกสารแบบเยอะๆยาวๆเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม นี่
ครับ
ยังไงก็ต้องพิมพ์ครับ
ครับ
อืม
มันเร็วกว่า
จะเร็วมากจะเร็วมากถ้าอย่างคุณหนุ่ยเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศแล้วต้อง
ส่งหนุ่ยรู้โลกรู้เนี่ย
ส่งบทความหน่วยรู้โลกรู้เนี่ยอย่างนี้เร็วมากเลย
อ่า ผมใช้แบบนี้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วเพราะว่าผมต้อง
ประจำ
ใช่
ส่งส่งต้นฉบับบทความหนังสือพิมพ์ไง
ใช่ไหม ครับ
อ่า
นิดนึงคือว่าคีย์บอร์ดที่มาเนี่ย
นี้ จะไปนั่งพิมพ์บนคีย์บอร์ด virtual ไม่ทัน
โอ้ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
มันต้องมีคีย์บอร์ด
อันนี้นิดนึงคือคีย์บอร์ดที่มาเนี่ยมันจะเป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
เออ
ฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยพิมพ์สัมผัสภาษาไทยได้เนี่ยจะได้เปรียบ
อ่า
แต่ทางแก้คือว่าไปซื้อสติ๊กเกอร์คีย์บอร์ดประมาณห้าสิบบาทมาแปะครับ
ซื้อสติกเกอร์ ครับ
ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่อยากแปะก็ต้องพิมพ์สัมผัสแหละเพราะว่าแปะแล้
อยาก
เออ
วจะไม่สวยเลยแล้วแต่
ไม่แนะนำให้แปะเพราะว่าแปะปุ๊บมันจะมีคราบพอใช้ไปนานๆนะ
อืม
ครับ
คราบติดเต็มไม่สวยเลยแต่ผมจะบอกว่าคีย์บอร์ดดีๆแบบเนี่ย
นะฮะ
stylish ตัวบางๆนะส่วนใหญ่ไม่มีแป้นภาษาไทย
มีมีมีต้องเป็นซื้ออุปกรณ์เสริมแต่ไม่ใช่ original ของมัน
อ่า
อ่า
อันนั้นใช้บลูทูธเหมือนกันแล้วก็ยังมีเรื่องคำสั่งต่างๆนะฮะคำสั่งในการดังเสียงลดเสียงปิดเสียงแสงสว่างออกไป
อืม
home เงี้ยกดปุ๊บเนี่ยออกไป home เลยพูด
เออ
อืม
ง่ายๆว่าทำคีย์บอร์ดคล้ายๆกับการทำงานให้ออกมาเหมือนคอมพิวเตอร์
ว่ากันไป
ใช่
นะการทำงานจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังมีแอปอีกมากมายนะครับคุณหนุ่ย
อ่า อ่า ครับ
แอปที่การใช้งานต่างๆอย่างเรื่องการทำ sketchbook คล้ายๆกับตัวโน้ตสามเหมือนกันคือไปเจออะไรแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับสั่งงานโดยใช้ Air Command ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องกล้องถ่ายภาพเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่มีกล้องค่อนข้างละเอียด
อ้าวยังไงยังไง
มามา
กล้องนี้กล้องระดับแปดล้านเลยนะ
ไหน นี่พร้อมรอ
เห็นไหมนี่เอโอ้โห แช่ โอ้โหชัดมากอ่ะ
อ่า
ชัดมากเลยกล้องแปดล้านบนแท็บเล็ตนะ
นี่นี่ อ่
เออ
เออดูดิไม่ธรรมดานะดูภาพภาพเป็นไง
า โอ้โหนี่นี่นี่ โอ้โหนี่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 
โอ้โห คมชัดเลยคมชัด
แหม
นะฮะกล้องหน้าก็สองล้าน
สุประเดชก็ผอมเอาผอมเอาช่วงนี้ผมก็เริ่มจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ฮะ
นะฮะอย่างนั้นเลยนะฮะ
แม่
หน้าลงแต่พุงขึ้นครับ
อ่า
แล้วก็ซี
กำลังหาทางแก้อยู่
พี ยู สเปคระดับนี้นะฮะ Android ระดับนี้เนี่ยแอปทุกตัวลงได้หมด
ใช่
ลงได้หมดนะเกมเกิมอะไรอยากจะลงอะไรก็ซัดกันเข้าไปนะฮะ
คือเกมใหญ่ๆอย่าง ฟีฟ่า สิบสี่ หรือว่า Asphalt แปด
โอ้โหสบาย
นี่สามารถเล่นได้สบาย
ลงได้สบายแล้วจอขนาดนี้นี่คุณภาพสุดยอดมาก
อ่า มีข้อเสียบ้างไหมแบไต๋ไฮเทคเราต้องพูดทั้งด้านบวกและด้านลบ
มีข้อเสียบ้างไหมใช่ไหมฮะ
ฮะ
ข้อเสียจริงๆผมมองว่าจริงๆการใช้งานต่างๆเนี่ยลักษณะของการใช้งานเป็นแท็บเนี่ยคือถ้าตัวนี้ไปใช้โทรศัพท์เนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึง
อืม อืม
เนื่องจากว่าตัวนี้มันโทรศัพท์ได้ก็จริงนะ
อืม
โทรศัพท์ได้ก็จริงแต่ว่าคุณไม่สามารถจะใช้โทรศัพท์แบบแบบปกติได้
อ่า
อ่า
ถ้าคุณจะใช้คุณก็ต้องมีหูฟังต้องมีบลูทูธ
อ๋อเขาไม่
เออ
นะแล้วคุณก็ต้องมี
อนุญาตให้ฮัลโหลเป็นยังไงสบายดีไหมยกขึ้นมาอย่างนี้ไม่เอา
คือ คือมันจะได้ยินมาทั้งตำบลน่ะ
อ่า
เอาง่ายๆได้ยินทั้งตำบลเพราะว่าเสียงมันออกลำโพง
เออ
อ่า
อืม
นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้มันขาดไปขาด เอ็น เอฟ ซี
อ๋อ
อ๋อ
คือเอ็นเอฟ ซี เนี่ยควรจะมีนะมัน สำคัญมากเลย
Near Field Communication เทคโนโลยีแตะส่งนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆยี่ห้อมีหมดแล้ว
นะฮะ
Samsung นี้ก็มีบนสมาร์ทโฟน
ครับผม
Nokia ก็มีหลากหลายยี่ห้อก็พยายามยกเว้น Apple Apple ไม่ทำ
ใช่เพราะ
นะฮะ
แต่ว่าแตะส่งแตะส่งก็จะไปเปิดยูเป็นการกระตุ้นให้บลูทูธเปิด
ใช่
และ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ็น
sync กันง่ายขึ้น
เอฟ ซี มันอยู่บนสมาร์ทโฟนของรุ่น High End ของ
ส่วน
อืม
ซัมซุงเนี่ยทุกตัวแล้ว
ทุกตัวเลย
คือสมมติไปเจอ
อืม
เอส สาม ไปเจอ เอส สี่ เจอ Note สาม แทนที่จะมาแตะแล้วคุยกันง่ายๆ
เออ
นั่นน่ะสิ
อ้าวแตะไปเสร็จทำไมนิ่งอ่ะไม่มี
ไม่มีอ่
อ่า
แล้ว
า
อันนี้จุดจุดนี้พลาด
ก็อย่างก็คือตัวนี้ที่ขาดไปคืออะไรไหมฮะ
ฮะ
ไม่มีวิทยุไง
อ๋อ
คือพยายามจะทำแล้วบางทีมันก็ขาดนู่นขาดนี่ก็เอาเป็นว่า
อ๋อ ฟังผ่านแอปแล้วกัน
เขาก็คงมองว่าเออโอเค อาจจะไม่ได้ใช้เนี่ย
อ่ะ
อะไรประมาณนั้น
ขอ ขอ test หน่อยหลายคนใช้
ใส่ micro SD เพิ่มได้ไหมครับ
ใส่ไมโคร
เออ
เอส ดี ได้ถึงสิบสี่กิกสบายๆ
ได้นะโอเค
ขอเช็คความเสถียรของตัวระบบบริการ เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่า
เหลือเฟือครับ
Android โดยเฉพาะบางทีเนี่ยซัมซุงเนี่ย
อ่ะ
ดูสวยงามใช่ไหมแต่พอใช้ไปสักพักจะจะหนืด
ไหลลื่น
ขยี้แล้วอืดอ่ะ
ขยี้ได้เป็นไง
โอ้ตอนนี้ต้องยอมรับว่าแท็บเล็ต
อืม
อืมพอได้พอได้พอได้อ่า
รุ่นใหม่ๆของทางซัมซุงเนี่ยพอใช้ไประดับ high-end เนี่ยเรื่องการที่ฝืดๆคืดๆอะไรไม่ค่อยมีละ
อ่า
คือปัญหามันอยู่ที่สองเรื่องก็คือเมื่อก่อน ซี พี ยู เร็วไม่พอ
ครับ
ครับ
กับสองซอฟต์แวร์ยัง optimize ไม่ดี แต่ว่าด้วยด้วยเวลาที่มันผ่านมาแบบนี้เนี่ย
ใช่
ซี พี ยู เร็วๆก็มีแล้ว
ใช่
อ่า
ซอฟต์แวร์ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
แล้วแรมมีตั้งสามกิกดาสเดต
อืม อ่
อ่า
เหลือเฟือในการทำงานแล้วบางทีเราอาจจะ
า
clean memory บ้างอะไรบ้าง
ไปดูคะแนนดีกว่า
ไปดู
มา
มา
เขาไปดู benchmark ก่อน
อ่า เป็นไงครับ
benchmark นี่ AnTuTu นี่ก็ถือว่าทรงพลังเลยทีเดียวตอนนี้ประมาณหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะฮะ
อ่ะ นี่
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันก็อยู่ประมาณสักระดับห้าก็ถือว่าไม่ขี้เหร่อะไร
อ่ะ
ถือว่าอยู่ในระดับแถวต้นๆเลย ถ้าถามว่าแท็บเล็ตนี่คือตัวนี้เนี่ยแท็บเล็ตที่เร็วที่สุด
อืม
จาก Android ไป
อืม
นี่
ดู AnTuTu ครับ AnTuTu นี่ให้ระดับหนึ่งเลยนะ
สาม
นี่
test มาเนี่ยเขาบอกว่าเร็วกว่าโน้ตสามอีกนะฮะที่สามหมื่นสามพันซึ่งโน้ตสามอยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพัน
หมื่นสามคะแนน เออ
แต่มันสเปคเดียวกันนี่ครับ
สเปคเดียวกันเนี่ยจะอยู่เรื่องของการทำงานกับ driver กับการทำ
อ่
อ่า
ประกอบเรื่องว่าพอทำงานแล้ว
า
matching ของ component ต่างๆเนี่ย
นี่
เมื่อประมวลผลออกมาเป็นยังไง
นี่
ปิดท้ายงานที่ผมชอบด้านหลังทำเป็นวัสดุคล้ายหนัง
ด้านหลัง
คล้ายหนัง
นี่เหมือนเหมือนโน้ตสามคล้ายๆหนังนะฮะมีขอบเหมือนตัดเย็บแบบ
เหมือนโน้ตสามไง
คือจะเรียกว่าหนังเทียมแบบหนึ่งก็ยังได้
เป็นแบบ
อ่
นะ
เออนะฮะ
าอ้าว
เออ
คะแนนเป็นยังไงครับ
ไปดูคะแนนนิดนึงครับ
นี่
คะแนนนี่ผมให้เนี่ยแทบจะเท่ากับ
โอ้โห
โอ้โห
โน้ตสามเลยนะ
อืมอ้าว
คือต้องยอมรับว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นแท็บเล็ต Android ในระดับที่มีปากกาด้วยเป็นพิเศษเนี่ย
อ่า
อืม
มีขีดความสามารถในการทำงานสูงมาก แล้วก็การทำงานต่างๆก็ว่องไวจริง
อืม
ถึงแม้ว่าจอจะมีความละเอียดที่สูงกว่าจอแบบ
นี่
Full เอช ดี บนโน้ตสามก็ตาม แต่ก็ยังทำงานได้อย่างมีความเสถียรค่อนข้างมาก
นี่ นี่และและทั้งหมดนี้ครับ
นะครับอาจจะขาดไปนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เรื่องฟีเจอร์ต่าง
และทั้งหมดนี้เป็นการรีวิวจากปีนโกงควงมือถือแหม
ควงมือถือ
ๆขอบคุณคร
ขออภัยด้วยเวัลางวดเข้ามานะครับ
บ
ขอบคุณบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับสำหรับการส่งเครื่องแบบด่วนๆมาเลย
ครับผม
เราได้รีวิวก่อนใครทีเดียว
ครับ